อาทิตย์เสาร์เล่าเรื่องตอน
บ้านที่ไม่มีใครอยู่ได้เกินสามวัน คำสาปจากอดีตเจ้าของบ้าน จุดเริ่มต้นของความอยากรู้อยากเห็น ความเก่าแก่และความเงียบสงัด บ้าน ไม่ว่าจะเป็นที่พักพิงหรือที่ซุกหัวนอน แต่สำหรับบางสถานที่ มันคือกับดัก คือหลุมดำที่กลืนกินชีวิตและจิตวิญญาณของผู้ที่เหยียบย่างเข้าไป เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณฟังในคืนนี้ เป็นเรื่องราวของบ้านหลังหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่กลางย่านชุมชนเก่าแก่ บ้านไม้สักโบราณสองชั้นที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี รั้วไม้ผุพัง ต้นไม้เลื้อยพันจนทึบไปหมด มองจากภายนอกก็สัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านออกมา บ้านหลังนี้มีฉายาในหมู่ชาวบ้านว่า บ้านสามวันตาย เพราะไม่ว่าใครหน้าไหน จะเป็นคนงานก่อสร้าง ผู้เช่าที่ต้องการราคาถูก หรือแม้กระทั่งนักลองของ ก็ไม่มีใครสามารถอยู่บ้านหลังนี้ได้เกินสามวัน ที่น่าประหลาดคือ บ้านหลังนี้ไม่ได้มีประวัติคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ หรือเป็นสถานที่ประกอบพิธีไสยศาสตร์ใด ๆ ที่เล่าลือกันโจ่งแจ้ง แต่สิ่งที่ทำให้มันเฮี้ยนขนาดนี้ กลับมาจากความอาฆาตแค้นส่วนตัวของคุณยายบุลัน อดีตเจ้าของบ้าน ตำนานความอาฆาตของคุณยายบุลัน อดีตอันเจ็บปวด คุณยายบุลันเป็นผู้หญิงที่รักบ้านหลังนี้ยิ่งกว่าชีวิต สร้างมันขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงตั้งแต่สมัยสาวๆ แต่แล้วเมื่ออายุมากขึ้น แกก็โดนลูกหลานคนเดียวที่เหลืออยู่ หลอกให้โอนบ้านให้ โดยอ้างว่าจะดูแลแกจนตาย แต่พอได้บ้านไปแล้ว ลูกหลานคนนั้นก็ทอดทิ้งแก ปล่อยให้แกอยู่เพียงลำพังอย่างแร้นแค้น ในคืนที่แกเสียชีวิต ชาวบ้านบอกว่า ได้ยินเสียงคุณยายบุลันร้องไห้ครวญครางสลับกับเสียงสวดมนต์อย่างโกรธแค้นไป ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงัด เช้าวันรุ่งขึ้น คุณยายบุลันก็ถูกพบเป็นศพในห้องนอน ใบหน้าของแกบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดและความเครียดแค้น และก่อนที่แกจะสิ้นลม แกได้ทิ้งคำสาปสุดท้ายไว้กับบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เป็นของฉัน ตราบใดที่ฉันยังไม่ไปผุดไปเกิด ใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาอยู่ ใครก็ตามที่ย่างกรายเข้ามา จะต้องอยู่ได้ไม่เกินสามวัน และจะพบจุดจบที่ไม่ต่างจากฉัน นัดชายผู้ท้าทาย การเข้ามาของผู้เช่ารายล่าสุด แต่คำเตือนของชาวบ้านไม่เคยหยุดยั้งความอยากได้ของถูก นัดช่างภาพฟรีแลนซ์วัย สามสิบ กว่าๆ เขาเพิ่งย้ายเข้ามาจากกรุงเทพเพื่อมาหาความสงบ และที่ทำงานราคาประหยัด เมื่อเห็นบ้านหลังนี้ประกาศให้เช่าในราคาที่ถูกจนน่าตกใจ เขาก็ไม่รอช้า น้องนัด พี่เตือนแล้วนะ บ้านหลังนี้มันมีอาถรรพ์อยู่กันไม่ได้หรอกโธ่พี่ยุคนี้แล้ว ผีเผลออะไรผมไม่กลัวหรอกครับ สงสัยเจ้าของเดิมคงแต่งเรื่องขึ้นมาให้บ้านมันดูมีราคา นัดไม่เชื่อ และในวันแรกที่เขาย้ายเข้ามา ทุกอย่างก็ยังดูปกติ ยกเว้นแต่ความรู้สึกที่ว่าเหมือนมีคนจ้องมองตลอดเวลา และกลิ่นธูปเก่าๆที่ลอยมาจากไหนไม่รู้เป็นระยะระยะ คืนที่หนึ่ง การต้อนรับของเจ้าของบ้านตัวจริง คืนแรก นัดนอนไม่ค่อยหลับ เขาพยายามข่มตา แต่ทุกครั้งที่หลับตาลงไป เขาก็จะรู้สึกถึงแรงกดทับหนักๆที่หน้าอก คล้ายอาการผีอำ แต่สิ่งที่หลอนกว่านั้นคือ เสียง แกรก แก๊ก เสียงเหมือนใครบางคนกำลังเปิดลิ้นชักที่ชั้นล่างซ้ำไปซ้ำมา นัดลุกขึ้นมาดู ไม่มีใคร ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่เขาล็อกไว้ จนกระทั่งเขาเหลือบไปเห็น เงาตะคุ่มตะคุ่มสะท้อนอยู่ในบานกระจกเก่า เป็นเงาร่างของหญิงชราผมยาว นั่งอยู่ตรงโซฟา เงียบสนิท นัดหันขวับไปมอง ไม่มีอะไร เขาส่ายหน้า สงสัยจะเพลีย แต่เมื่อเขากำลังจะกลับไปนอน จู่ๆโคมไฟตั้งพื้นเก่าๆก็ดับวูบลง และในความมืดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เสียงกระซิบแหบพราข้างหู ให้เสียงเหมือนมาจากหญิงชรา มาอยู่บ้านฉัน ทำไมไม่ขออนุญาตเจ้าของบ้านล่ะลูก คืนที่สอง ความโกรธแค้นที่เริ่มเผยตัว คืนที่สอง นัดเริ่มจะไม่ไหว เขาโทรหาเพื่อนเพื่อระบาย แต่เพื่อนก็บอกว่าคิดมาก นัดตัดสินใจนอนเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งคืน แต่ผีไม่ได้กลัวไฟ ช่วงเที่ยงคืน ขณะที่เขานั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ภาพบนจอคอมก็เปลี่ยนเป็นรูปถ่ายเก่าใบหนึ่ง เป็นรูปถ่ายคู่ของยายบุลันกับสามีในสมัยหนุ่มสาว นัดรีบปิด แต่เมื่อเปิดขึ้นมาใหม่ ภาพนั้นยังอยู่ คราวนี้ รูปยายบุลันจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความริษยาและความเกลียดชัง เขาพยายามจะลุกหนี แต่เก้าอี้ที่นั่งอยู่ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมาจับขาเอาไว้ แล้วเขาก็เห็น ที่ขอบประตูห้อง มีรอยนิ้วมือสีดำๆเลอะเป็นทางยาว เหมือนรอยมือที่เพิ่งควานหาอะไรบางอย่างบนพื้น และรอยนั้นกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆ นัดใช้แรงทั้งหมดกระชากขาออกมา วิ่งหนีไปที่ประตูหน้าบ้าน แต่ประตูถูกล็อกอย่างแน่นหนาจากด้านนอก เขาทุบประตูตะโกนขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแหบๆก็ดังขึ้นมาจากห้องครัว เสียงหัวเราะของผู้หญิงชราที่เยาะเย้ย นัดมองเข้าไปในครัว เขาเห็นเงาจางๆของคุณยายบุลันกำลังยืนหันหลังทำท่าทางเหมือนกำลังหั่นอะไรบางอย่างอยู่บนเขียงไม้ แล้ววิญญาณนั้นก็หันหน้ากลับมาหาเขาช้าๆ ดวงตาโบหลง ใบหน้าบิดเบี้ยว และในมือของแกถือมีดทำครัวเล่มใหญ่ คืนที่สามบทสรุปของคำสาป เช้ารุ่งขึ้น นัดในสภาพที่แทบจะบ้าคลั่ง รีบเก็บข้าวของเท่าที่ทำได้ เขาไม่สนใจแล้วว่าเงินค่าเช่าที่จ่ายไปจะเป็นอย่างไร สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือ การหนีออกจากบ้านหลังนี้ เขาปลดล็อกประตูได้สำเร็จ วิ่งออกไปกลางแดดจ้า และเป็นคนสุดท้ายที่รอดออกมาจากบ้านสามวันตายได้สำเร็จ แต่คำสาปของคุณยายบุลันไม่ได้จบลงแค่นั้น สัปดาห์ต่อมา ชาวบ้านก็เห็นนัดกลับมาที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ได้กลับมาในฐานะผู้เช่า นัดกลายเป็นคนสติแตก เขาพยายามรื้อบ้านหลังนั้น เอาขวานทุบกำแพง บอกว่าเขาต้องหาทางปลดปล่อยตัวเองออกจากบ้านหลังนั้น ก่อนที่เขาจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้าไปอย่างถาวร นัดได้กระซิบประโยคสุดท้ายกับพยาบาล เสียงผู้เล่ากระซิบเบาๆแต่ชัดเจน ฉันอยู่กับยายบุลันมาสามวัน ยายบอกว่าฉันออกไปไม่ได้ บ้านหลังนี้มีคนรักอยู่แล้ว และนับจากนี้ฉันต้องอยู่รับใช้เธอตลอดไป ข้อคิดและคำเตือน และจนถึงทุกวันนี้ บ้านหลังนั้นก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่กลางชุมชน ทุกคืนวันเพ็ญ ชาวบ้านก็ยังได้ยินเสียง หั่นอะไรบางอย่างดังมาจากในครัว และเสียงผู้ชายร้องไห้แผ่วๆ บ้านอาจจะเป็นสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ แต่ความรักที่มาพร้อมความผูกพัน และแรงอาฆาตอาจเปลี่ยนมันให้เป็นนรกที่มีชีวิตได้ในพริบตา ดังนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจเช่าบ้านเก่าราคาถูกหลังไหน ลองหยุดฟังเสียงเล่าลือจากคนในพื้นที่ดูสักหน่อย เพราะบางครั้ง ราคาถูกอาจต้องแลกมากับชีวิตและจิตวิญญาณของคุณเอง บ้านสามวันตาย อาถรรพ์จากความแค้นที่ยังคงวนเวียน รอ ต้อนรับผู้เช่ารายต่อไป เสมอ